ลุงไผ่บ้านโพนสว่างนี่ครับ
อืมนี่ลุงไผ่ยืนอยู่นี่
สวัสดีครับ
อืม
เมื่อนี้บ่ได้งัวมาเลย
บ่ได้งัวมางัวอยู่เฮือน
ได้ควายมา <laughs> งัวอยู่
งัวอยู่เฮือน
งัวอยู่
เออ
โอ้นี่ใส่แว่น
งัวได้ได้ได้
ใส่หมวกแก๊ปใส่แว่นดำอย่างดีเลยนี่หลงมาเลยเนาะ
<laughs>
หลงเลยเนาะ
เอาถอดแว่นให้ก็ได้ <laughs> ถอดหน้ากากให้
<laughs> โอ้ยสิ่งขนาดเลยเบิ่งรองเท้าก็ได้เนาะ
<laughs>
สิ่งเลยนี่เอาได้ควายมานี่เนาะ
เอาควายมามื้อนี้
เอาเบิ่งกันนะผมเบิ่งเบิ่งควาย
อืม
แม่ลูกบ่ครับบ่
แม่ลูก
แม่ลูก
ตั้งไว้เจ็ดหมื่น
เปิดไว้เจ็ดหมื่นบ่
ครับ
แม่กับลูกนี่บ่
ต่อรองได้อยู่
โอ้ต่อรองได้อยู่แม่กับลูกนี่บ่ครับบ่
แม่กับลูกนี่ละเจ็ดหมื่น
ลูกตัวเท่าใดนี่ครับนี่
ลูกก็สิเป็นเศร้าสองอะละ
บ่ลูกลูกตัวที่เท่าใด
ลูกตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองบ่ครับ
ครับ
เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเถิกตัวเถิกลูก
โอ้ลูกตัวที่สองบ่นี่
ครับ
ได้ลูกมาแล้ว สองตัวตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สอง
คือท้องใหญ่ๆแต่ท้องเราไปนี่
ตัวที่สามเราอยู่ในท้องมัน
เอา อยู่ในท้องนี่ท้อง
มาเลยเนาะกีเนาะ
ท้องแล้วบ่นี่
มาเลย มาเลยดิ
จักเดือนแล้ว
สามเดือนบ่ บ่
บ่
ห้าเดือนแล้วเอาตีห้าเดือนไว้
โอ้ ผสมพอพันธุ์หยังบ่หรือโค้มน้ำบ้านเฮานี่ ผสมพอพันธุ์น้ำบ้านเฮานี่
โค้มหรือพอพัน พอพันเขาเสริมพอพันพันเลย บอกเขาแน่
เออ โอ้ พอพันธุ์
โค้มบอก
โค้มโค้ม
โอ้ส้มโค้มส้มโค้ม
โค้มโค้มโตมา
โค้มโต โค้มโต
อ๋ออยู่ในท้องเพิ่นห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือน
เอาประมาณห้าเดือนโค้มโตนะพอพันธุ์น้ำบ้านนี่ครับนี่ โอ้เมียใหญ่เลยเนาะ นี่ลูกเพิ่นนะครับนี่เป็นตัวเทิกนี่ เอา
โอ้ในไม่ลูกเป็นตัวแม่มันเลย
เออ เอาลูกเพิ่นเป็นเทิกหน่อยนะครับนี่จัก ประมาณจักเดือนเนาะนี่
ลูกมันบอก
เออ
ห่วยหกเจ็ดเดือนเลยวะ วัวตายหันเนาะ ตีเอาดิ
อ่า สูงประมาณจักร้อยยี่สิบนี่เนาะแม่เนาะ ร้อยยี่สิบ สูงประมาณจักร้อยยี่สิบนะแม่ครับร้อยยี่สิบบวกขึ้นไปอยู่ดอก
หาเขาซื้อเลย
นะ นี่ลูกคนครับ
ซื้อในตัว
สูงประมาณ
ต่อไหม
ร้อยสิบห้าเนี่ยลูกคนนะครับ
ไปผู้ท่านไหนก็ว่าเอาเงินน่ะ
เป็นแม่ใหญ่แม่หนานี่ครับเบิ้งเนี่ย
เขาบอกว่า
หนา เอาเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อนี่เด้อ ควายนี่
มาแล้ว
ม่านแล้วหาเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้ว
พี่น้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ
กายมันอยู่ดอก
แม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่
ท้องใหญ่เลยนี่อ่างท้องใหญ่ๆเนาะ
เออท้องมันใหญ่ละ
เออ
อืม
เจ้าเหี่ยวบ่ติดกล้องข่อยแล้ว
ห้องไว้
<laughs> นี่นี่
ห้องไว้ ราคาไว้เจ็ด
เป็นควายบ้านๆเฮานี่เนาะใหญ่เนาะควายบ้านๆเฮานี่เนาะ
กล้วยบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เลี้ยงอยู่น้ำบ้านน้ำไร่น้ำนานี่เนาะ
เลี้ยงให้น้ำนาเลี้ยงธรรมชาติ
โอ้เลี้ยงธรรมศาสตร์ <laughs> เลี้ยงธรรมศาสตร์นะครับเอาลำโตกันใหญ่หนานะครับนี่ เปิดไว้เท่าไรก็ใหญ่นี่
เนาะ
เปิดไว้เท่าไรก็
เปิดไว้เจ็ดหมื่นต่อรองได้อยู่
แม่ลูกนี่บ่ถ้าแยกเด้ครับถ้าแยกเด้
ถ้าแยกก็ห้าหมื่น
อัน
แม่มันห้าหมื่นลูกเศร้าหา
โอ้แม่หาหมื่น
เศร้า
แม่หาหมื่นลูกเศร้าหาคันแยกเนาะ
คันแยก มันก็เป็นราคาหนึ่ง
เออแต่ว่าคันเอาเป็นโค้มไปนี่ก็คือ
คือเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นถ้วน
เจ็ดหมื่นเนี่ยลดได้อยู่
อืมหลุดต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้อีก
เบอร์ใหญ่ไพ่เบอร์ใดวะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหก
สองสามหก
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เบอร์เก่าเป็นยังไงล่ะ
อืม เอาเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับเนี่ยเอาควายบ้านๆ
กล้วยบ้านกล้วยเลี้ยงทงหน้านี่ล่ะ
แม่ลูก เออควายเลี้ยงตรงหน้าน้ำบ้านเฮานี่ครับเนี่ยเอานี่ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
อืมหน้าตาดีอยู่
อืมใหญ่หนา อ่างท้องลึกอยู่ ลูกเพิ่นเป็นเถิกหน่อยเด้อครับเด้อ
เล็กน้อยเล็กน้อย
อ่า นี่นี่ครับ ลุงไผ่นี่ครับ แดงโตซิ่งขนาดเลยเหมือน <laughs> รองเท้าแดง <laughs> รองเท้าแดงอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้ห้องห้องเจ้าวะนี่
บ่ของไผอื่นของผู้อื่น
นี่ไหม
ของหมอใดมายืนอยู่นี่หมออุ้มบ่
ไปทางใดเหรอ
เฮ้จิของไผ เอาดอนลงมา เฮ็ดเมือง
พูดขนาดขนาด
มาดอนน่ะ
หัวหน้าเพิ่นมา
ดอนหลายมันใดน่ะ ต้องห้าบ่เฮ้ย ต้องหาแก้ไปทิ่มนี่
นี่ห้องหาตัวแม่นี่บักเถิกน้อยนี่
เออบักเถิก
ตัวนั้นตัวแม่บ่นั่นบ่
นั่นก็ แม่
เจ้าของก็ไปอยู่ให้
เออเจ้าของก็เพิ่นจักไปใส่
นี่ นี่บักดอนเอาลงมาบักดอน
เบิ่งควายดอนเดี๋ยวนี้ ทายควายดอนฮะลุงไผ่เบิ่งนะติดแสงแดดคืองามแต่ดอนดอนนี่ไหม ควายเผือกหรือควายดอนเนาะ อ๋อติดแสงแดดนี่ครับควายเผือกควายเผือกควายดอน ตัวผู้บ่ครับบ่
จ้า
โอ้บาวซ้ำหน่อยเลยนี่
ควายท่านพ่อสองปีซับ
อืม
เธอเธอเลย ขายได้อยู่สามหมื่น
เปิดไว้เท่าไหร่ เปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าบ่ครับบ่ สี่หมื่นห้าควายเผือกนะครับหรือบ้านเฮาเอิ้นควายดอนเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่เนาะนี่
งาม สูงประมาณร้อยสามสิบนั่นละ
ร้อยสามสิบเนาะเบิ่งหน้าตาคืองามแต่ว่า
งามได้
โอ้หน้าตาครับหน้าตานี่ ควายเผือกขามันใหญ่เนาะ
มันฮอดร้อย มันฮอดร้อยสี่สิบ เอาก็มีในวัดเนาะ
ร้อยสามสิบบวกนี่แหละ
เนาะ
ประมาณนี้ เมื่อเบิ่งเบิ่งขานะครับขาใหญ่ๆนะครับ
ขาใหญ่ ควายพันธุ์ใหญ่
เป็น
แม่มันเข้าขาย
บ่
แสนหาแม่
จักจักเดือนก่อนควายตัวนี้
มัน ใกล้ถึงสองปีแล้วล่ะ
โอ้ใกล้ถึงสองปีแต่ว่าขานะขามันใหญ่ๆนะ กีบกีบเรียบใหญ่แล้วก็งามได้นี่ครับขาใหญ่ขางาม
งามพอ ได้บ่ได้ผู้จะได้อยู่
เป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้เป็นควายเผือกควายดอน
ขอพัน
เบิ้งบันไทยนะครับเบิ้งบันไทยนี่ นะครับ
หน้าตาสดใส
เบิ้งผมทายทั้งหน้าตาเพิ่น
ครับ
ออกมาใส่แดดๆกันนะนี่นี่นี่ครับ สดมากควายตัวนี้เนาะ สดเลยนี่เบิ้งหน้าตาเพิ่นครับนี่
หายากหายากหายาก
นะครับหน้าตาสดสด นี่นี่ครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่ๆ ลำตัวก็ใหญ่ครับใหญ่หนาๆนี่
เลี้ยงถึงมาได้หลาย
อืมเป็นเลี้ยงน้ำบ้านเฮานี่บ่ครับบ่
น้ำบ้านน้ำปล่อยธรรมชาติ
โอ้ปล่อยธรรมชาติกินหญ้าอยู่บ้านบ้านเฮานี่ติ อืม สองเกือบสองปีโอ้ นะครับ บ่เคยมาตลาดบ่ ฮะ
รถมาตลาดจะคือ
ห้อยซะพ่อเป็นห้นๆเนาะ
ขึ้นรถเธอเดียวนี่แหละ
ขึ้นรถที่เดียวพึ่งมานี่ติ เถิกน้อยเถิกน้อย หนุ่มน้อย ขาเพิ่นก็งามๆเลยเหยียดขาใหญ่ๆนี่ครับเอาเบิ่งท้ายเบิ่งนี่ นะครับ เบิ่งบั้นท้ายเพิ่น นี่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  ม่วนเรื่องครึงเลยครับนี่ บ่เคยมาตลาดเลยครับมาเที่ยแรกนี่
เออมาทางแรก
เออเบอร์โทรเด้ครับเบอร์โทรเด้
เบอร์โทรก็มีทันใดเอาเบอร์โทรเจ้าเลย
บ่
กูจับเจ้าอยู่
เอาเบอร์โทร เพิ่นบ่มีนะครับเบอร์โทรแต่ว่า เอาเบอร์โทรนี่ก็ได้ครับศูนย์แปดเก้า แปดหกสามหนึ่งสองห้าเก้าได้ครับเด้อ แม่บ่
สองหมื่นเก้าพัน
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพัน เอ่อ ตัวเมียนะครับนี่ ตัวเมียเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันเนาะ
เออสอง
สองหมื่นเก้าพันสูงประมาณเท่าไหร่นี่ร้อย
ร้อยเท่าไหร่
สิบ
ร้อยเศร้าอยู่หรอ
ร้อยเศร้าอยู่เนาะ
อืมร้อยเศร้าอยู่
ร้อยยี่สิบอยู่เนาะ
อ่า
นี่เป็นตัวเมียนะครับนี่ <laughs> เป็นเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียสาวน้อยนะครับ สูงประมาณร้อยเศร้า
ประมาณนี้ล่ะ
อืมประมาณร้อยเศร้า ว่าจักจักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ประมาณจัก
สิบเดือน
ประมาณนี้ละเก้าเดือนนี่ละ
เก้าเดือน
เก้าเดือนสิบเดือนนี่เนาะ ประมาณเก้าเดือนสิบเดือน นะครับ เอาสาวน้อยเก้าเดือนสิบเดือน
เอออยู่นี่ล่ะ
นี่เบิ้งหน้าตาเพิ่นนะเบิ้ง
อืม
ขาเพิ่นก็ดีเนาะ
อ่องข้อก็มี
เออ เอาเบิ้งเอาได้พี่น้องได้นี่เด้อ
อืมอืม
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง
อืม
อืม
ถุงเท้าขาวกำไรเท่าก็มี
ใส่ถุงเท้าอย่างดี
ใส่ถุงเท้ากำไรกำไรเท่าก็มี
เออ กำไรเท้า ดำดำ ขาเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
อืม
เล็บก็ดีอยู่ นะครับเบิ่งเอาเด้อ
ได้ บินไม่ทราบ
แม่สาวน้อยนี่ นะครับน้อยๆเอาเพิ่นบ่เคยเข้าตลาดครับเพิ่นเพิ่งมานะครับ
อืมอืม
สองหมื่นเก้าเนาะ
แม่นแม่น
สองหมื่นเก้าตัวนั้นก็แม่นบ่ ตัวนั้นแม่นบ่
ขายแล้ว
โอ้ แม่มันบ่
บ่ครับมาตั้งหาก
โอ้ขายแล้ว เบอร์โทรเด้
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
เก้าห้าสองศูนย์ครับ
เก้าห้าสองศูนย์เนาะครับเนาะ
ของราคาถูก
พ่อซื้อครับพ่อซื้อ
สู สูสีเนื้อ
เป็น อ่า
อันเนื้อสูสี
ยังขาก็หลายอยู่
อืมเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ <laughs> นี่ครับ
อืม
นี่ครับ เอาขอบคุณหลาย
ครับ
ดีแล้วได้ทาย